สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ แล้วก็สอนวิธีการตั้งค่านะครับ ตัวเราเตอร์ TOTOLINK เอ สาม สอง อาร์ ยู เวอร์ชันหนึ่งนะครับ ในโหมด WISP นะครับ อันนี้เราจะตั้งค่าบน พี ซี นะครับ ส่วนใครที่ตั้งค่าบนระบบโทรศัพท์นะครับ ก็ให้เข้าที่ตัวเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ทำการเลือกเบราว์เซอร์เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ก็จะได้หน้า interface หรือหน้าตั้งค่าเป็นแบบเดียวกันกับบน พี ซี นะครับ อันนี้ก่อนอื่นที่จะเข้าไปสู่การตั้งค่านะครับ ให้ดูตัวรูปลักษณ์ของตัว TOTOLINK เอ สาม สอง อาร์ ยู เวอร์ชันหนึ่งก่อนนะครับ จะเป็นตัวสีขาวนะครับ สีเสานะครับ โอเคครับ ค่าเดิมสำหรับตัว TOTOLINK นะครับ ก็จะเป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผมลูกค้าที่จะทำการตั้งค่านะครับ ให้ทำการตัดอินเทอร์เน็ตออกไปก่อนนะครับ ในกรณีที่ตั้งค่าผ่านตัวโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี นะครับ ที่มี wireless นะครับ ให้ทำการปิดตัว wireless ที่รับอินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เสียบสายแลนเข้าช่องแลนช่องใดช่องหนึ่งนะครับ ของตัว TOTOLINK เอ สาม สอง อาร์ ยู นะครับ หนึ่งถึงสี่ ช่องไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ หรือโน้ตบุ๊กที่ทำการตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่ ไอ พี นะครับ ตัวนี้เบราว์เซอร์ที่ทำการตั้งค่าก็จะเป็นตัว Google Chrome นะครับ ไอ พี ตั้งต้นนะครับเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ กด Enter นะครับ ก็จะเจอหน้า Login นะครับ หน้าแรกนะครับ เขาก็จะให้เราตั้งตัวรหัสผ่านนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถตั้งก็ได้นะครับ หรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ตั้งนะครับ ก็จะ skip ข้ามไปก่อนนะครับ จากนั้นก็จะมีหน้า Login ขึ้นมานะครับ ตัวเวอร์ชัน สามจุดสี่จุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีให้ใส่ตัวโค้ดด้วยนะครับ เราใส่รหัสก่อนนะครับ รหัสตั้งต้นก็จะเป็นแอดมินนะครับ จากนั้นก็ให้ใส่โค้ดนะครับที่ปรากฏนะครับตามภาพนะครับ แล้วก็กดล็อกอินนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าเขาเรียกว่าหน้า Easy Setup นะครับ เป็นหน้าแรกนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าสำหรับเลือกโหมดนะครับ ส่วนตัวโหมดจะอยู่ทางด้านบนนะครับ เราจะมองเห็นคำว่า Gateway ตัวนี้นะครับ เราเลือกตรง Gateway นะครับ ก็จะเห็นโหมดนะครับ เป็น Gateway แล้วก็ Repeater หรือ Extender นะครับ แล้วก็ เอ พี Mode นะครับ WIP Mode นะครับ วันเดี๋ยววันนี้เราจะสอนตั้งค่าในส่วนของ WIP Mode นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะตั้งค่านะครับ แนะนำให้ทำการเปลี่ยน ไอ พี ก่อนนะครับ <coughs> ให้เราให้กดไปที่ตัว Advanced Setup นะครับ หลังจากที่กดมาที่ Advanced Setup ก็จะเข้าสู่หน้า Interface หลักนะครับ ที่เป็นหน้าตั้งค่าหลักนะครับ ก็จะมีเมนูทางซ้ายนะครับ ให้เลือกเลือกไปที่ Network นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ LAN Setting นะครับ ในส่วนของ LAN Setting นะครับ เราจะเห็น ไอ พี address เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ จากนั้นให้ทำการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ หลังจากที่ทำการพิมพ์ลงไปแล้วนะครับ ให้ทำการ apply นะครับ หลังจากที่เรา apply แล้วตัว TOTOLINK A สาม สอง อาร์ ยู เวอร์ชันหนึ่ง ตัวนี้ก็จะทำการเซฟค่านะครับ แล้วก็ทำการ reboot เพื่อเปลี่ยน ไอ พี ให้นะครับ ในการเปลี่ยน ไอ พี ก็จะเปลี่ยนจาก หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ดังนั้นต่อไปเวลาที่จะเข้าหน้าตั้งค่าของตัว TOTOLINK ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ไอ พี ใหม่นะครับ ที่เราตั้งไปเมื่อสักครู่นะครับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรารออตัวเครื่อง Reboot หนึ่งรอบนะครับ รุ่นนี้ก็จะค่อนข้างโหมดครบนะครับ หมายความว่ามีทั้งโหมดที่เป็น Wireless Router แล้วก็ Repeater หรือ Extender นะครับ แล้วก็ในโหมดไร้สายก็จะมี สอง โหมดนะครับ เป็น WISP กับ Repeater นะครับ ถ้าลูกค้าไม่จำเป็นต้องใช้วงแลนเดียวกันกับต้นทางนะครับ แนะนำให้ทำเป็น WISP นะครับ จะได้ประสิทธิภาพของตัวเราเตอร์ดีกว่าตัว Repeater นะครับ เพราะตัวมันเองจะแยกวงแลนออกไปต่างหากนะครับ จากโมเด็มเราเตอร์หลักนะครับ แล้วก็จ่าย ไอ พี ได้ด้วยตัวเองนะครับ อ่ะโอเคครับ เห็นไหมครับ ไอ พี ที่เราอ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ ปิดก่อนนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ จะเป็น ไอ พี ใหม่ที่เราตั้งค่าไปเมื่อสักครู่นะครับ เหมือนเดิมครับ กด skip ข้ามไปก่อนนะครับ จากนั้นไปที่ Admin นะครับ แล้วก็ใส่โค้ดนะครับ ตามที่ปรากฏ ถ้าเป็นในส่วนของตัวมือถือนะครับ มันก็จะมีจุดไข่ปลา สาม จุดตรงนี้นะครับ มันต้องเลือกนะครับ เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อนนะครับ มันถึงจะเห็นหน้า interface แบบนี้นะครับ ดังนั้นทำในมือถือมันจะค่อนข้างเล็ก แล้วก็มีเทคนิคที่เพิ่มขึ้นจากที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ ดังนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆ แนะนำให้ทำบน พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะครับ จะตั้งค่าง่ายกว่านะครับ หลังจากที่เราเข้ามาสู่หน้าตั้งค่าหน้าแรกที่เป็น Easy Setup แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ เวลาเราเข้าที่ Advanced Mode ใช่ไหมครับถ้าเป็นเวอร์ชันหนึ่งเนี่ย Operation Mode มันจะอยู่ตรงบริเวณแถบเมนูทางซ้ายตรงนี้นะครับ ประมาณเมนูที่สองนะครับ ทีนี้ถ้าเราเผลอเข้ามาในหน้านี้แล้วเราจะไม่เจอโหมดต่างๆนะครับ เวลาเราอยากจะเจอโหมด หรืออยากจะกลับไปที่หน้าเลือกโหมด Easy Setup นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ข้างบนนี้นะครับ จะเป็น Easy Setup กดหนึ่งครั้งนะครับ ตัวเราเตอร์ก็จะพาเราไปสู่หน้า interface ที่เป็น Easy Setup นะครับ จากนั้นให้เราเลือกนะครับ WISP Mode นะครับ ในส่วนพอเราเลือก WISP Mode ปุ๊บ ข้างล่างนะครับ ตรง Primary Router Connection นะครับ ตัวนี้มันจะให้เราเลือกในส่วนของตัว Wi-Fi ที่เราจะไปทำ WISP นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สอง คลื่นนะครับ ก็คือคลื่น ห้าจี กับคลื่น สองจุดสี่จี นะครับ ถ้าในกรณีที่เราจะเลือกทำ WISP เนี่ย แนะนำให้ทำบน ห้าจี ก่อนนะครับ ถ้าในกรณีที่ทำบน ห้าจี ไม่ได้จริง ๆ หรือสัญญาณอ่อนมากๆนะครับ จึงทำบน สองจุดสี่ นะครับ ดังนั้นตรงกรณีนี้ผมจะเลือกทำบน ห้าจี ให้ดูนะครับ เมื่อเราเลือกเป็น ห้าจี ปุ๊บ ตัวแล้วก็กดสแกนนะครับ ตัว TOTOLINK A สาม สอง อาร์ ยู เวอร์ชันหนึ่ง ตัวนี้ก็จะทำการ Site Survey บริเวณจุดที่เราวางเราเตอร์นะครับ ว่ามีสัญญาณ Wi-Fi อะไรขึ้นมาบ้างนะครับ เราก็จะเจอนะครับในส่วนของตัวสัญญาณ Wi-Fi ที่เราจะทำ WISP นะครับ ตัวนี้ผมจะทำ WISP กับตัว BOY-OZONE ตัวนี้นะครับ ผมก็เลือกนะครับว่าเป็นตัว BOY-OZONE นะครับ ตัวเราเตอร์ก็จะถามว่าคุณต้องการเลือกตัวนี้ใช่ไหมประมาณนี้นะครับ อ่าเราก็กดตกลงครับ เห็นไหมครับ ตัว BOY-OZONE ก็จะลงมาที่ primary router เอ ส ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นบรรทัดล่างนะครับที่เป็น password ตัวนี้นะครับ ให้เราใส่ตัว password ของตัว BOY-OZONE Shop นะครับ ก็ใส่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องทราบนะครับ ว่าตัวที่เราจะทำ WISP เนี่ยเรามีชื่อ Wi-Fi อะไร รหัสผ่านอะไรนะครับ ถ้าไม่ทราบมันก็จะไม่สามารถ connect ได้นะครับ ในส่วนข้างล่างนี้นะครับ ที่เป็น repeater ห้าจี wireless ตัวนี้นะครับ แล้วก็ repeater สองจุดสี่จี wireless นะครับ คือชื่อ Wi-Fi ที่จะปล่อยออกนะครับ ทีนี้ชื่อเดิมเนี่ยมันเป็น BOY-OZONE Shop อยู่แล้วนะครับ เวลาเราจะปล่อยออกควรจะตั้งแยกนะครับ เหตุผลที่ควรจะตั้งแยกคืออะไรครับ เพราะว่าเวลาที่ Wi-Fi ตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาเราจะได้ทราบนะครับ ว่ามีปัญหาจากตัวไหนนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเราตั้งเหมือนกันหมด เวลาตัว Wi-Fi ที่ปล่อยออกมีปัญหาเราจะไม่ทราบเลยนะครับว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากตัวเราเตอร์ตัวไหนนะครับ ดังนั้นผมแนะนำให้ตั้งแยกนะครับ ไม่ว่าจะทำเป็น repeater หรือทำเป็น WISP นะครับ อันนี้เราทำเป็น WISP นะครับ เราก็ตั้งแยกนะครับ ตั้งแยกผมก็จะตั้งเป็นต่อท้ายนะครับด้วย WISP แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ สองจุดสี่ อ่ะแล้วก็ ห้าจี นะครับ อันนี้ก็ทำเป็น WISP ธรรมดานะครับ ในส่วนของ สองจุดสี่ ผมก็จะไม่ใส่ ไม่ใส่ต่อท้ายเหมือน ห้าจี นะครับ เพราะเราก็จะทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็น สองจุดสี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วน password ข้างล่างนะครับ จะเอาตามต้นทางก็ได้ หรือจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ให้ติ๊กถูกด้านหลังออกนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปิดช่องให้เราแก้นะครับ อันนี้ผมจะทำง่ายๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ลูกค้าอย่าตั้งตามนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งให้ดูง่ายๆนะครับ หรือไม่ตั้งเหมือนกันกับตัว ห้าจี ก็ได้นะครับ ตั้งเป็น ตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ อันบนก็ตั้งเป็น แบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เราตั้งเราก็จำด้วยนะครับ แล้วกด apply นะครับ หลังจากที่เรากด apply ปุ๊บ ตัวเราเตอร์ก็จะทำการประมวลผลนะครับ แล้วทำการเชื่อมต่อให้นะครับ บนชื่อ Wi-Fi ที่เราเซตไว้นะครับ ทั้งในส่วนของการเปลี่ยนชื่อแล้วก็การเชื่อมต่อนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณราวๆหกสิบวินะครับ เดิมเลยที่เราตัดตัว อินเทอร์เน็ตจากตัว wireless หรืออินเทอร์เน็ตจากสายแลนออกไปจากตัวเครื่องที่เราทำการตั้งค่าใช่ไหมครับ มันก็จะออกอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราทำ WISP สำเร็จนะครับ เครื่องที่เราต่อตัวเราเตอร์อยู่นะครับ ที่เราตั้งค่าอยู่นะครับ ก็จะสามารถออกอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราทำ WISP แล้วเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อแล้วก็ออกอินเทอร์เน็ตได้ตามที่ผมแจ้งหรือเปล่าครับ ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับในการเชื่อมต่อ หลังจากที่เชื่อมต่อได้แล้วก็จะสามารถออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือระบบไร้สายทั้งหมดนะครับ ก็โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีนะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของหลังจากที่เชื่อมต่อแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่เห็นไหมครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วนะครับ โหมดตัวด้านบนเห็นไหมครับ ยังเป็นโหมด WISP อยู่นะครับ แล้วก็ตัวสถานะที่เป็น connected state อ่า connect status นะครับ จะเป็น connected นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเชื่อมต่อสมบูรณ์แล้วนะครับ ทีนี้เราเข้าไปดูด้านในนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะบอกเลยนะครับว่าสัญญาณที่เชื่อมต่อแล้วเนี่ยมีความ อ่า เขาเรียกว่าแข็งแรงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้คุณภาพสัญญาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าแล้วเราก็ให้ดูด้านล่างนะครับว่า ไอ พี address จากต้นทางที่มาเนี่ยจะเป็น ไอ พี อะไรนะครับ แล้วก็ปล่อยออกเป็น ไอ พี อะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว TOTOLINK เองที่ปล่อยออกนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ BOY-OZONE BOY-OZONE Shop underscore WISP นะครับ ในส่วนของ สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ห้าจี ก็จะมี ห้าจี ต่อท้ายนะครับ ตามที่เราตั้งเลยครับ ง่ายๆครับ เท่านี้ครับ แล้วก็ในส่วนของ ไอ พี นะครับ ก็ยังเป็น ไอ พี เดิมนะครับ ตั้งต้นเป็น ไอ พี ห้าสิบเอ็ด ที่เราตั้งนะครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นเวลาที่มีเชื่อมมีอุปกรณ์ต่างๆ เข้ามาเชื่อมตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะได้รับ ไอ พี เป็นวงแลน หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือเริ่มจ่าย ไอ พี ตั้งแต่ ไอ พี ห้าสิบเอ็ดจุดสอง เป็นไปจนถึง สองห้าสี่ นะครับ ซึ่งอันนี้โอเคมากนะครับ เราก็สามารถมาดูได้นะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรเชื่อมต่อเข้ามาบ้างนะครับ ในส่วนของ แลน นะครับ แล้วในส่วนของตัว Wi-Fi ก็เช่นกันนะครับ สามารถเข้ามาเปลี่ยนหรือแก้ไขได้ตามปกตินะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับ multi นะครับ เราสามารถเปิด multi เอส เอส ไอ ดี นะครับสำหรับ อ่า ปล่อยชื่อ Wi-Fi ออกเป็นหลาย ๆ ชื่อได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถกำหนดได้นะครับสำหรับว่าเอออาจจะมีแขกมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ไม่ไม่สะดวกที่จะบอกเขาเรียกว่าชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านที่มันเป็นชื่อหลักของเรานะครับอ่าเราก็สามารถมาทำเป็น multi ได้นะครับ ครับก็จบแล้วครับ เดี๋ยวเรา test speed ให้ดูนะครับเดี๋ยวนะครับ เปิดทิ้งไว้นานเกินไป <coughs> นี่นะครับ อันนี้คือระบบไร้สายทั้งหมดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับทางต้นทางด้วยนะครับ ว่าปล่อยอินเทอร์เน็ตมาได้แรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนตัว TOTOLINK ที่รับมาแล้วก็ปล่อยออกก็จะได้ดาวน์โหลดประมาณนี้นะครับ ดังนั้นปัจจัยสำคัญสำหรับการทำ ดับเบิลยู ไอ พี เนี่ยก็จะอยู่ที่เราเตอร์ต้นทางนะครับ ว่าปล่อยอินเทอร์เน็ตในระบบ Wi-Fi ออกมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตัว TOTOLINK รับมาก็จะมีลดทอนบ้างนะครับ แล้วก็มีการปล่อยออกนะครับ ดังนั้นตรงนี้ครับผมผมว่าเป็นเราเตอร์อีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มค่านะครับ ครับก็ขอจบ รีวิวนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าโหมด WISP ของ TOTOLINK A สามสอง R U เวอร์ชันหนึ่งนะครับ เฟิร์มแวร์เวอร์ชันสามจุดสี่จุดศูนย์ นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็สอบถาม แนะนำเข้ามาได้นะครับ หากสนใจสินค้าก็สามารถสั่งได้ใต้ลิงก์ นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ